ครับวันนี้เบิ่งงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแล้วเขาว่าแม่ท้องแล้ว ลูกตัวซ้ำแม่เลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าให้ลูกดีพี่น้องครับเนื้อหนังต้นโตลูกเขาก็ดีพี่น้องครับแล้ววันนี้แม่ก็ประกันท้องก็ได้ตัวนี้ครับ
สามเดือนครับ
พี่น้องครับเพราะว่าประกันท้องสามเดือนครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ราคาของผมนี่
ราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
อันนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่งวดตัวนี้
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบสามครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสามเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาวันนี้เบิ่งตัวต่อไปเป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่ให้กันนะพี่น้องครับนี่ลูกเขา แม่นี่ให้ลูกเก่งครับพี่น้องครับให้เนื้อกล้ามเนื้อแข้งขาลูกมันกล้ามเนื้อเป็นมันๆนะพี่น้องครับตัวนี้ ลูกเขาก็ลำตัวยาวพี่น้องเบื้องหลังเขาก็แตกแล้วพี่น้องครับลำตัวยาวมากครับตัวนี้ครับ แม่ท้องว่างเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ให้ลูกเกินโตครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ราคาคมนี่ไอ้
ราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาทเท่ากันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
โอเคถ้าผู้ใดสนใจติดต่อไอ้มือนี่
ทางเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ หรือว่าทาง Facebook ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ